สวัสดีครับ จาก Kuruma นะครับ วันนี้นะครับจะขอนำเสนอนะครับ ตัวนี้ isuzu dmax นะครับ ปี 05 นะฮะ ตัวนี้สเปค SC7862 นะครับ 9 นิ้วนะครับ IPS HD กระจกเรา 2.5D นะครับ สเปคท็อปนะฮะ SC7862 2 CPU 8 core นะครับ RAM 464 นะครับ Android เวอร์ชัน10 นะฮะ รุ่นนี้ Android เวอร์ชัน10 นะครับ ตัวนี้นะครับผม สเปคท็อปเลยนะฮะ RAM 464 Android เวอร์10 นะครับ DSP built-in นะครับ ตัวนี้ใส่ซิม 4G Wi-Fi 5G ได้ antutu Score 200,000 นะครับ
สำหรับคนแกร่ง
ใช้งานรวดเร็วนะครับสั่งเสียงได้นะครับ
ไม่มีอุปสรรคไหนที่ต้องลังเล ชัดเจน3
บริษัทหาไม่จำกัด ตอบสนองไวมากนะตัวนี้
ใช่แล้วต่อยคู่แรกด้วยกาดตกโดนก้านคอเป๊ะเขานี่เลย
ตอบสนองไวมากนะครับ
ใช่ไปออกมวยแล้วตลก
YouTube Google Maps สั่งงานด้วยเสียงรวดเร็วนะครับ เมกะบางนา ตอบสนองไวมากนะฮะตัวนี้ แบ่ง2หน้าจอได้ด้วยนะครับ speed ไวนะครับ antutu Score เยอะสุดเลยนะฮะตัวนี้บลูทูธเป็นบลูทูธเวอร์ชัน5นะฮะ ทีวีออนไลน์ Spotify Facebook JOOX โหลดมาเล่นได้นะครับ Netflix ลงได้นะครับ โอเคนะครับ ตัวนี้ปุ่มกลมนะครับ dmax 05 นะครับ จากร้าน Kuruma นะครับ kurumamotor.com นะครับ thaicarandroid.com นะครับ 0898999489 ครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ